Six Duck present ซูบันทึกลับฉบับสยอง ตอน Seven Room เจ็ดห้องปิดตายกระตุกขวัญที่ฆาตกรสุดสยองจับคนมาขังไว้ ทุกๆวันมันจะฆ่าคนไปทีละห้อง เรียงตามวันในปฏิทิน และมีพี่น้องคู่หนึ่งได้ถูกขังอยู่ในนั้น ทั้งสองเหลือเวลาอีกไม่มากนัก ที่คิดจะหาแผนการหนีออกไปจากที่นี่ ก่อนที่จะถึงคิวเชือดของตัวเอง เรื่องราวเริ่มต้นโดยมีพี่น้องคู่หนึ่งที่ได้ตื่นขึ้นมาในห้องปิดตาย หลังจากโดนชายปริศนาทุบจนสลบ และนำมาขังอยู่ที่นี่ โดยมีเพียงช่องระบายน้ำเล็กๆในห้อง ที่สามารถลอดผ่านไปห้องอื่นๆได้ พี่สาวจึงให้น้องชายที่ตัวเล็ก ลองลอดผ่านทางระบายน้ำไปเพื่อหาทางออก เวลาผ่านไปเมื่อน้องชายกลับเข้ามา ก็พบว่าที่แห่งนี้นั้นไม่มีทางออก แต่ว่ายังมีคนที่ถูกขังอยู่ในห้องแบบนี้ เหมือนกันอีกเจ็ดห้องเชื่อมต่อกัน รวมห้องของพวกเขาด้วย โดยมีห้องหนึ่งที่ไม่มีใครอยู่ แล้วอีกห้องหนึ่งที่มีหญิงสาวเสียสติบอกว่า ทุกคนที่ถูกขังจะต้องตาย และจะถูกฆ่าทุกวันเวลาหกโมงเย็น และทิ้งชิ้นส่วนบางชิ้นลงในท่อน้ำนี้ เมื่อรู้อย่างนั้น พี่สาวจึงใช้ให้น้องชายกลับเข้าไปในแต่ละห้อง เพื่อขอของใช้ติดตัวของแต่ละคน เพื่อจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้ น้องชายได้คุยกับคนที่ถูกขังอยู่ห้องหนึ่งเธอบอกว่าตัวเธอนั้นได้ถูกขังมาหกวันแล้ว ส่วนห้องที่ไม่มีใครอยู่ ตอนนี้กลับมีคนถูกนำมาขังไว้ที่นี่วันแรก และห้องของหญิงสาวเสียสติ ในตอนนี้กลับไม่มีใครอยู่แล้ว ทำให้ทั้งสองได้รู้ว่า แต่ละห้องนั้นเรียงตามวันที่ทุกคนนำมาถูกขัง หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เห็นเลือดและชิ้นส่วนบางอย่าง ลอยมาตามช่องระบายน้ำ โดยมีเศษเล็บของหญิงสาวที่ถูกขังมาหกวัน ลอยตามน้ำมา แล้วเราก็ได้เข้าใจว่าที่นี่จะมีคนหนึ่งคนถูกฆ่าทุกวันตามลำดับ โดยจะเลือกฆ่าทุกวันที่หกเวลาหกโมงเย็น วันต่อมาพี่สาวจึงใช้ให้น้องชายกลับเข้าไปแต่ละห้องเพื่อขอเสื้อผ้าบางส่วนมาใช้ทำบางอย่าง แล้วเมื่อน้องชายเข้ามาถึงในห้องของคนที่อยู่ครบหกวัน ระหว่างที่กำลังขอเสื้อผ้าอยู่นั้นฆาตกรก็กำลังจะเข้ามา หญิงสาวที่อยู่ในห้องนั้นก็เกิดกลัว จึงรั้งหนูน้อยเอาไว้ เพราะไม่อยากตายที่นี่คนเดียว แต่ว่าหนูน้อยนั้นก็หนีมาได้ พร้อมกับรู้ว่าข้างนอกนั้นถูกล็อกด้วยท่อนเหล็ก และฆาตกรนั้นเป็นชายตัวสูงใหญ่ ที่สังหารคนด้วยเลื่อยไฟฟ้า เมื่อถึงวันที่หกของสองพี่น้องฆาตกรก็กำลังจะเข้ามาเพื่อสังหารทั้งคู่ พี่สาวที่อยู่ในห้องนั้นก็ได้พังหลอดไฟเพื่อให้ห้องนั้นมืดสนิท เมื่อฆาตกรเข้ามา พี่สาวนั้นก็ยืนชิดติดกำแพง พร้อมบังน้องชายเอาไว้ข้างหลัง พอฆาตกรพุ่งเข้ามา เพื่อทำร้ายเขาทั้งสองคน พี่สาวก็ได้หลบทันท่วงที แต่ฆาตกรก็จับน้องชายเธอไว้ได้ และพบว่าที่อยู่ข้างในนั้นเป็นเพียงเศษผ้าที่เอามายัดกันเพื่อหลอกฆาตกร ส่วนน้องชายตัวจริงนั้นแอบอยู่ข้างประตูในมุมมืด หลังจากนั้นพี่สาวได้สั่งให้น้องชายรีบหนีออกไป และขังฆาตกรไว้ในห้องนั้นพร้อมกับเธอ เมื่อออกมาได้ ตัวน้องชายนั้นได้ไปเปิดประตูห้องขัง เพื่อช่วยคนอื่นๆที่ถูกขังไว้ทั้งหมด ก่อนที่กำลังจะหนีออกไป น้องชายนั้นอยากจะเปิดห้องขังของพี่สาว แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะในนั้นก็มีฆาตกรถูกขังอยู่ในนั้นด้วยทำให้หนูน้อยต้องจำใจ หนีออกมาพร้อมกับทุกคน เอาเลยครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่องซูบันทึกลับฉบับสยอง ตอน Seven Room ก็เป็นหนังตอนสั้นๆหนึ่งในห้าของเรื่องซูนะครับยังมีอีกหลายตอนที่น่าติดตามมากๆเลย แล้วจะเอามาสปอยให้ฟังอีกนะครับ ส่วนหนังในตอนนี้นั้นก็ทำออกมาได้ลุ้นดีเหมือนกันนะครับ และในความสัมพันธ์ของสองพี่น้อง ที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์คับขันขนาดไหน ความเสียสละของผู้เป็นพี่นี้ยิ่งใหญ่เสมอ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 6xDuck ไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย และพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ